เหมือนว่าเราเราถ่ายรูปคนใช่ไหมคะเราจะตัดสิ่งทุกอย่างออกจากเรานอกจากเราจะเห็นตัวเราเองอะค่ะ ก็เขาเรียกว่าภาพตัดปะโอเคอะตอนนี้ให้ทุกคนเอามือถือขึ้นมาค่ะแล้วไปติ๊กที่เอ่อไปกด
โอเคไหมครับ
โหลด photo นะคะ โหลดเอา photo นะคะ อ่าพอไปที่โหลด photo นะคะเขาก็จะมีให้เราเลือกอัลบั้มว่าเราจะเลือกรูปไหนในการตัดต่อใช่ไหมคะ อ่าสมมติว่าฟีฟ่าจะเลือก อันนี้ก็ขอเป็นตัวสินค้าของเราเองนะคะ ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ยูคอนะคะ ของพี่เลือกเป็นกระเป๋าของเราเองเลยนะคะ โอเคกำลังเลือกอยู่ ภาพแล้วใช่ไหมคะ เรากดคำว่า done ได้เลยนะคะข้างบนนะคะ D O ค่ะ อ่าพอกดไปนะคะถ้าเราไปที่ auto ค่ะมันจะเห็นไหมมันจะตัดรูปให้กับเราเลยแต่ในส่วนที่มันมีขรุขระขรุขระก็คือมันตัดต่อยังไม่เนียบใช่ไหมคะเราก็ไปที่ repair ค่ะ ค่ะสมสมมติว่าตรงนี้ค่ะ เออมันยังไม่เนียบนะคะฟีฟ่าก็จะตัดมันให้มันดูแบบ เนียบขึ้นนะคะเห็นไหม repair แต่ถ้าเมนู manual นะเห็นไหมคะเมนูข้างล่างนี่ค่ะ เห็นไหมเนี่ย
เมนูจะอยู่ข้างล่างนะครับ
ใช่ค่ะเฉพาะรูปที่เราอยากให้เห็นนะคะ
เราจะตัดเฉพาะเอาแต่รูปที่เราต้องการนะครับ อันที่เราไม่ต้องการเราจะตัด ตัดออกนะครับ
มีการใช้งานแต่เอ่อฟีฟ่าจะบอกว่าข้างล่างค่ะมันจะมีเมนูของมันอยู่ใช่ไหมคะ ค่ะ repair ฝั่งขวานะคะอันที่สองก็คือจะเป็นการลบที่ อ่ะเหมือนเหมือนตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะฟีฟ่าก็คือจะลบให้มันเห็น ค่ะรูปดาวแล้วก็ไปตัด
ออโต้
ตามรอยเลยค่ะตามรอยรูปภาพสินค้าของเราค่ะ
อืมโอ้ โอเคค่ะงั้นเอาใหม่เอาใหม่
ได้ไหมคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะโอเคเอาใหม่ ไปที่ดอน ไปที่รูปดาว
ได้ไหมครับ
อืมระบายออก
อ๋อ
อ่าโอเค
มีอ๋อแล้วนะครับ มีอ๋อแสดงว่าได้แล้วนะ
ที่จิกคือเวลาจะวาดต้องเอาจุดลงมาก่อน
อ่าเริ่มหมดแล้วข้างบนอีกนิดนึงค่ะพี่
ใช่ค่ะ
ตรงหูอีกนิดนึง
ถ้าเอาจุดไปไว้ที่รูปก็คือ
ตรงหู
มันจะกิน
มัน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 ลบรูปไปหมด
อ่า
ใช่ค่ะ
โอเค
เลย
เออนั่นค่ะ
โอ้โห
ลงมาข้างล่าง อ่า
อืม
ข้างกระเป๋าหน่อยนึง โอเค
โอเค ได้ พี่ได้ไหมคะ
หูทางด้านขวาค่ะ หูด้านขวาหน่อย หูด้านขวา
นี่เหรอ
ด้านขวามือค่ะ
นี่
อ่า
นี่เหรอ
โอเค นั่นแหละ
ค่ะจะมาบอกว่าข้างบนนะคะ
มันลอยเลยมันหายไปเลยไหม
ตรงซิม
ตอนที่เราเลือก volume ของเอ่อระบายสีนะคะ
ตรงนั้นขึ้นซิมไหม
เราสามารถเลือกตรงนี้ได้นะคะ เห็นไหมหรือว่าเล็กอะค่ะ เราก็สามารถเลือกได้เลยเห็นไหม
มันไม่ตกแต่ง
ตรงนี้ค่ะ เราก็สามารถเลือกว่าจะเอาเล็กหรือว่าใหญ่ได้เลย
อ๋อรีเฟก็คือมันไปกินมุมตรงเนี้ยมันไปกินมุมชนิดนึง
เราสามารถซูมได้นะคะ
เนี่ยตรงนี้มันเออเมื่อกี้มันมันลุกเข้าไปในในภาพไปนิดนึง
ค่ะ ก็ไปที่ตรงนี้ได้เลย ตัดต่อได้เลย
อ๋อตัดตัดอ๋อ
อ่าตัดได้เลยอ่า
ก็คือไปตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่มันลบตรงนี้ไปจะนิดนึงโอเค
โอเค
แล้วก็ถ้าจะทำใหม่ก็ไปเมจิกเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค
อันนี้ก็คือจะไม่ลบใช่ไหมคะ ถ้าไม่ลบก็จะไป
ใช่ใช่ พี่จะเอาแค่
แค่ตรงนี้
อืม
ถ้าจะลบออกก็คือจะไม่ให้มันติดลบตรงนี้ก็คือไปที่ repair แต่ถ้าลบอ๋อ
อืม มันก็จะ
เหมือนกันนะคะ D O N E ค่ะ แล้วก็กด save save ไว้นะคะ พอเรา save นะคะ เราก็เขาก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่ของเรานะคะ
นั่นแหละ โอ้อาจารย์มันมาไม่ครบ ต้องทำใหม่
อันนี้ค่ะก็คือพี่
หาอื่นดีกว่าแป๊บนึงไป
พี่ต้องลบตรงนี้ค่ะ
ลุก
ไม่ใช่เอาตัดไปเลย เราเราดึงจากตรงนี้นะคะ ทางวิธีการใช้คู่มือนะคะ ว่าเราจะใช้ตัดภาพให้เหลือสินค้าของเราได้ยังไงนะคะ เลยค่ะ
เอาเราเลือกไปเลย
เราจะเห็นว่าข้างล่างนี่ค่ะ
อ่า คาเมล่าค่ะ
จะมีเมนูนะคะ
LINE Camera ค่ะ
สี่เหลี่ยมหัวใจ Paint พีดับเบิลยู
ไปที่ LINE Camera เลย
เราเห็นเมนูข้างล่างนี้ไหมคะ
ค่ะหัวใจ
ซึ่งเมนูตรงนี้ค่ะ เราจะใช้เป็นเครื่องมือในการทำหากิน โอเคอ่ะเราเลือกนะคะ เราไปแท็บที่สองค่ะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมเล็กอันหนึ่ง
อ่ะกดเลยนะคะ
โอเคอ่ะ
อ่าฮะ
มันจะขึ้นมาเป็นพื้นหลังใช่ไหมคะ
ค่ะ
พื้นหลังนี้เรากดไปเลยอ่ะ
กดไป
กดไปมันจะเห็นเห็นสีไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นสีอ่ะ เราสามารถเลือกสีได้เลยว่าเราพื้นหลังเราจะเลือกสีอะไร แต่ถ้ากรณีเราไม่อยากได้สีที่เขาเลือกมา เรามีพื้นหลังของเรา เราก็สามารถที่ไปรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆอะค่ะ ซ้ายบนสุด เห็นไหมคะ อ้าว เลือกไปเลย กดตรงนี้เลือกพื้นหลัง
อ๋อ พื้นหลัง
เสร็จอ่ะ ถ้าเราไม่เอาเราก็สามารถเลือก
ไม่เอาสี
แกลเลอรี่ของเรารูปภาพอ่า
อนุญาต
ถ้าแนะนำว่าพื้นหลังอ่ะให้ให้เป็นสีอ่อนๆ เพื่อให้สินค้าของเราดูเด่นถูกต้องไหมคะ อ่าเหมือนวันเนี้ยฟีฟ่าจะเลือก ที่ที่เขาเลือกให้มาแล้วเขาก็จะเป็นอ่ะสีขาว จะเป็นสีสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ หรือไม่ก็ จะเป็นดาวเล็กๆเอา หรือไม่ก็จะเป็นสีชมพู ดูว่าสินค้าของเราสีอะไร สมมติว่าสินค้าของเรามีกระเป๋ากระเป๋าสีชมพูเข้ม เราก็ควรเลือกพื้นหลังเป็นสีชมพูอ่อนๆใช่ไหมคะ เพื่อมันจะไม่ไม่ไปกลบสินค้าของเราให้ดูต่ำลงนะคะ
อืม
อ่าวันนี้ฟีฟ่าจะเลือกเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ โอเค ทุกคนเลือกพื้นหลังของตัวเองก่อนนะคะ อ่าเลือกไปเลย ถ้าเราเลือกเสร็จแล้วนะคะ ก็ทุกขั้นตอนอย่าลืม เป็นการเหมือนว่าเป็นการเซฟในแต่ละขั้นตอนนะคะ ค่ะ
ถูกไหม
โอเค โอเคอ่าต่อเราเห็นรูปหัวใจไหมคะ ข้างล่างนี่ค่ะ เป็นรูปหัวใจ
ค่ะ
ถูกต้องไหมคะเอาไปที่กรรไกรค่ะ
ค่ะ
รูปกรรไกร
ตัดใจทิ้งเลย
ไป
ไม่ใช่
ตัดกดไปที่หัวใจก่อน
ค่ะ กรรไกรค่ะ
แล้วก็ไปที่กรรไกร
หัวใจกรรไกร แล้วก็เราเห็นไหมลูกไหมเครื่องหมายบวกไหมคะ
เห็นค่ะ
ค่ะ กดไปเลยค่ะ อ่า
แล้วก็ไปหารูปเหรอคะ
ใช่ค่ะ ไปหารูปที่เราตัดตัดภาพเมื่อกี้ค่ะ ตัดพื้นหลังเมื่อกี้มา
ตัดไม่
ไม่เสร็จที
ใส่
สวยเลยค่ะ
อะตัดไม่เสร็จ
ตัดไม่สวยค่ะ
เอามาใส่ก่อนเอามาใส่ก่อน
อ่าเอามาใส่ก่อนนะคะเอามาใส่ก่อนอ่ะเมื่อกี้ฟีฟ่าเลือกแล้วใช่ไหมคะ
เอามาใส่ก่อนจะได้ทำเป็น
โอเค อ่ะ อยู่คออ่าเห็นไหมคะ มันจะเป็นแบบนี้
โอเคค่ะ ค่ะ
อย่าลืมกดถัดไปแล้วก็เสร็จสิ้น อ่ะ เห็นไหม
เลือก
ภาพที่เรายังไม่ได้ตัดต่อใช่ไหมโอเค
ใช่ยังไม่ตัดเออไอ้พอเข้าใจก่อนไอ้เข้าใจก่อน
แต่ว่าอย่าลืมตัดต่ออ่าโอเคเก่งมากเลยค่ะ
แล้วก็ถัดไป
ของพี่เป็นไงบ้างคะ
ลองถัดไปสิคะ
ตัดไปตรงนั้นอันไหนอีกอะ
ไม่มีภาพพื้นหลังแล้วก็โอเคนะคะ
ไม่มี
มันก็จะขึ้นมาที่เราเลือกพื้นหลังเมื่อกี้ค่ะ อ่า โอเค ของพี่อยู่ไหน อ่าโอเคเก่งแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ภาพยังไม่ได้ตัดภาพข้างหลังออกใช่ไหมคะ
เอาเมื่อกี้ตัดแล้วนะ ไว้ไม่ส่งมาเป็นนี้แล้วก็
เดี๋ยวน้องพี่ต้องไปเลือกที่อัลบั้มอะค่ะสินค้าโอท็อป
มาตอนนี้ จะจัดห้องเป็นห้อง display
เราไปเลือกตราสินค้าโอท็อปใน
เออ
Google ได้เลยนะคะ
ใช่ใช่
เราพิมพ์ว่าโอท็อปอะค่ะเราใช่ไหมคะ เป็นสินค้าอะไรเราก็สามารถเขียนในในเป็นที่เป็นตัวอักษรได้เลยนะคะ ซึ่งทุกคนจะเห็นรูป T ตรงนี้ไหมคะ ขวามืออันที่สองค่ะ T เราสามารถพิมพ์ได้เลยนะคะ เราจิ้มไปเลยที่ตัว T นะคะ มันก็จะขึ้นคำว่าข้อความใช่ไหมคะ ตัวใหญ่ๆอะไรก็ว่าไปแล้ว ทุกคนเป็นสีอะไร เช่นนะคะตัวหนังสือของฟีฟ่าอยากให้เป็นสีแดงนะคะนะคะแล้วก็ติ๊กคำว่าสีแดง ติ๊กที่สีแดง แล้วก็มันก็จะมีเลือกขอบอะค่ะ เห็นไหมคะ ขอบ ขอบ แล้วก็เลือกเป็นสีอะไรหลายสีอ่ะสีม่วง เราก็สามารถเลือกว่าขนาดเราอยากได้สีม่วงเข้มมากน้อยขนาดไหนเห็นไหมคะ มันก็จะมีให้เราเลือก เสร็จนะคะ เราอย่าลืม ติ๊กถูกนะคะ ทุกขั้นตอนนะคะ เพื่อเป็นการ save ในแต่ละขั้นตอนของเราที่ทำไว้นะคะ
โอเค ฟรอนต์
ใช้แล้วดีอ่ะ เราจะพิมพ์ค่ะ
ปัญหาคือตอนลบมันลบไม่สวย
มันต้องมันต้องเนียนเนียน
ทุกคนพิมพ์ไปที่ Google นะคะ
คุก
Google ยังนะคะ ก็คือฟีฟ่าแนะนำว่าให้ถ่ายรูปที่มันเป็น background สีเดียวกันนะคะ สมมติว่าวันนี้เราขายเราถ่ายรูปกระเป๋าใช่ไหมคะ สมมติว่าเป็นพื้นสีเขียว แล้วก็ eraser มันก็จะตัดรูปที่เป็นพื้นหลังออกมาให้เราเลย เราจะได้ไม่ต้องไปตัดอะไรเยอะแยะมากมาย ฟีฟ่าจะมีคู่มือง่ายๆ ให้ทุกคนพิมพ์ไปที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่า remove บี จี ค่ะ
อ๋อ เรามีรีมูฟอยู่แล้วนี่
remove บี จี ซึ่งตัวนี้ก็คือเปรียบเสมือนว่าเป็น eraser ของเรา สามารถเขาจะตัดต่อให้กับเราแบบเนียบมากเลยค่ะ ด้วยวิธีเดียวเลย
เราเราไปตัดแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวทำด้วยกันนะคะ มาหรือยังคะ
อ่าฮะอ่าฮะ remove บี จี แล้วก็ไป
ค่ะ ไปที่อันแรกเลยค่ะ
image background image background
ใช่ค่ะ อัปโหลด image นี่ไหมคะ อ่ะ กดไปเลยค่ะกดไป
upload image
ใช่ค่ะ
ภาพนี้ใช่ไหมคะ
ใช้เลือกเลยค่ะ สินค้าอะไร อ่ะ สมมติว่า
นี่
อ่ะ แล้วก็กดคำว่าใช้ค่ะ ถ้าเป็น iOS นะ ถ้าเป็นอันนี้ก็คือ อ่ะ ดาวน์โหลด อ่า เห็นไหมคะ ใช่เลยค่ะ แล้วก็เรากดที่ดาวน์โหลด พอเขาตัดต่อให้กับเราเรียบร้อยใช่ไหมคะ เราก็กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ใช้